พร้อมล่าตัวมือดี เอฟเวอร์ตันประณามคนขู่ฆ่า ทาคอฟสกีและครอบครัว สโมสรเอฟเวอร์ตันได้ออกมาประณามคำขู่ที่มุ่งเป้าไปยังเจมส์ทาคอฟสกีหลังจบศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บีและให้คำมั่นว่าจะร่วมมือกับบริษัทโซเชียลมีเดียและตำรวจในการสืบสวนการคุกคามออนไลน์ซาแมนธาภรรยาของทาคอฟสกีเปิดเผยว่าสามีของเธอได้รับคำขู่เอาชีวิตหลังจากเกมที่เอฟเวอร์ตันพ่ายต่อลิเวอร์พูล 0-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาและครอบครัวก็ยังตกเป็นเป้าของการคุกคามด้วยถ้อยคำหยาบคายทาคอฟสกีโดนใบเหลืองจากการเข้าสกัดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อย่างรุนแรงในนาทีที่ 11 ของเกม โดยโฮเวิร์ดเว็บหัวหน้าผู้ตัดสินของมอองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพได้ยอมรับกับลิเวอร์พูลว่าการเข้าสกัดครั้งนั้นสมควรเป็นใบแดง แนวรับของเอฟเวอร์ตันได้กล่าวขอโทษแม็กอลิสเตอร์หลังจบเกมและอาเน่สลอตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลก็ชื่นชมที่มอยอมรับความผิดพลาดแต่การคุกคามต่อทาคอฟสกีและครอบครัวยังไม่จบลงแถลงการจากสโมสรเอฟเวอร์ตันระบุว่าสโมสรฟุตบอลเอฟเวอร์ตันรับทราบถึงคำขู่ที่มีต่อเจมส์ทาคอฟสกีและครอบครัวของเขาผ่านโซเชียลมีเดียพฤติกรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงและไม่มีที่ยืนทั้งในวงการฟุตบอลหรือสังคมใดๆสโมสรกำลังประสานงานกับเจมส์และภรรยาของเขาซาแมนธาและพร้อมที่จะร่วมมือกับบริษัทโซเชียลมีเดียรวมถึงให้ความช่วยเหลือกับตำรวจหากมีการสืบสวนเกิดขึ้นเอฟเวอร์ตันขอประณามอย่างรุนแรงต่อการข่มขู่คุกคามหรือดูหมิ่นทั้งในโลกออนไลน์และออฟไลน์ที่มุ่งไปยังนักเตะบุคลากรหรือครอบครัวของพวกเขาเดวิดมอยผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันยังได้กล่าวประณามการปฏิบัติต่อทาคอฟสกีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สามารถยอมรับได้ไม่ว่าในอาชีพไหนก็ตามเราต้องยอมรับว่าเมื่อมองย้อนกลับไปผมคิดว่าจังหวะนั้นอาจจะสมควรเป็นใบแดงแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาควรถูกคุกคามบนโลกออนไลน์มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมเขาทำในสิ่งที่ตอนนั้นดูเหมือนเป็นการสกัดที่ดีแต่เมื่อดูอีกทีมันอาจจะรุนแรงเกินไปซาแมนธาทาคอฟสกีโพสต์บนอินสตาแกรมว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแม้ปกติพวกเขามักจะหัวเราะแล้วปล่อยผ่านเธอเขียนว่าการที่สามีของฉันได้รับข้อความที่สาปแช่งถึงชีวิตรวมถึงคำพูดต่ำช้าเกี่ยวกับตัวฉันเกี่ยวกับเราสองคนในฐานะคู่รักและเกี่ยวกับตัวเขาในฐานะมนุษย์มันน่าขยะแขยงมากผู้คนลืมไปว่าเขาไม่ใช่แค่นักฟุตบอลเขาเป็นสามีเป็นพ่อเป็นพี่ชายเป็นเพื่อนและที่สำคัญที่สุดคือเป็นพ่อของลูกเราสองคนเขาออกไปทำหน้าที่ของเขาและทำมันได้ดีมากแต่กลับต้องเจอกับความเกลียดชังขนาดนี้สำหรับพวกที่ทำเหมือนว่าเขาตั้งใจจะทำร้ายคนคุณจริงจังเหรอฟุตบอลมันเร็วมากและจังหวะสกัดก็เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีไม่มีนักเตะคนไหนตั้งใจจะทำร้ายคู่แข่งและถ้าเกิดขึ้นจริงคุณคิดว่าเขาจะรู้สึกดีเหรอแต่ข้อความสาปแช่งพวกนี้คำขู่พวกนี้มันตั้งใจทำและเป็นความผิดของคุณฟุตบอลคือกีฬาแต่พฤติกรรมของแฟนบอลบางคนมันน่าละอายการคุกคามและการข่มขู่ไม่ใช่ความหลงใหลแต่มันคือความน่าสมเพชเราเป็นมนุษย์จริงๆนะและเรื่องนี้มันเกินเลยไปมากแล้ว